สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDate อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปน ช่วงนี้เกาะติดกันอยู่ที่ตลาดซื้อขายนักเตะ ซึ่งมีดีลสำคัญสำคัญดีลที่ได้รับความสนใจอย่างมากเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับ สรุปก่อนแล้วกันนะครับ ในดีลของฮูเดนอาวาเรสนะฮะ กับแอตเลติโกมาดริดที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวมาบอกว่ายังไม่เซ็นสัญญากันนู่นนั่นนี่นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ การจัดการเรื่องเอกสารอะไรต่างๆ นานา ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ วันอาทิตย์นี้ฮูเลียน อัลวาเรสจะบินมาที่มาดริดมาตรวจร่างกาย แล้วก็เซ็นสัญญาครับ ซึ่ง จบแน่นอนครับดีลนี้ไม่มีปัญหา อีกดีลหนึ่งที่ไม่จบก็เหมือนจบนะครับ ก็คือมิเกลเมริโนกับอาร์เซนอล มิเกลเมริโน happy กับข้อเสนอของอาร์เซนอลแล้วก็อยากร่วมงานกับมิเกลอาร์เตต้า คือเขาเป็นนักเตะบาสก็จริง แต่ว่าเป็นนักเตะที่ออกไปประจนภัยนะครับ ออกไปค้าแข้งในต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆนะครับ ทั้งที่นิวคาสเซิลทั้งที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ไปมาหมดแล้วนะครับ กับการเล่นให้กับเรอัลโซเซียดาดเขาเองก็ happy เพียงแต่ว่าโปรเจกต์ของมิเกลอาร์เตต้านั้นน่าสนใจมากทำให้เขา turn down ข้อเสนอของทั้งแอตเลติโกมาดริดของทั้งบาร์เซโลนาหมดแล้วนะครับ มิเกลเมริโนจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแฟนปืนเตรียมรับของได้เลยครับ มาถึงอีกหนึ่งดีลของเรอัลโซเซียดาดที่หลายคนตามกันมากเลยนะครับ นั่นก็คือมาร์ตินซูบิเมนดี้สื่ออังกฤษเนี่ย ก็รายงานไปนะครับ แล้วก็แนวโน้ม positive นะครับบอกว่านักเตะ มีความต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นสโมสรที่พิเศษอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ฝั่งอังกฤษก็รายงานไปนะครับ ผมเองก็ทำหน้าที่ในฝั่งของสเปน เช็คข่าวทางฝั่งสเปน ให้ว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลึกไปถึงเช็คข่าวจากสื่อท้องถิ่นเลยนะครับ สื่อท้องถิ่นในแคว้นบาสในจังหวัดกีปูสเกาเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ตั้งของเรอัลโซเซดัดเนี่ย คือเขาทำข่าวโซเซดัดโดยเฉพาะเลยนะครับ เขาก็ยืนยันค่อนข้างตรงกันนะครับว่า ทางด้านของมาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ย ยังมองไม่ชัดเจนนะครับว่าการตัดสินใจย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดหรือไม่ ทางเรอัลโซเซดัดก็ ให้คำมั่นสัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ให้ดีขึ้น และก็ยกระดับความสำคัญของซูบิเมนดี้ว่าเป็นนักเตะคนสำคัญในโปรเจกต์ใหม่ของสโมสร สำคัญกว่านั้นก็คือซูบิเมนดี้บินไปเล่นเกมอุ่นเครื่องนะครับกับอูนิโอนเบอร์ลินในวันศุกร์นี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับไปกันพร้อมกับชุดแชมป์ยูโรครับมิเกลโอยาซาบันนะครับอเล็กซ์เรมิโลคนที่ไม่ได้ไปกับทีมคนเดียวเลยก็คือ มิเกลเมริโนเพราะว่า จะรอจบดีลกับอาร์เซนอลส่วนซูบิเมนดี้เนี่ยบินไปกับทีมนะครับ ซึ่งถึงตรงนี้เนี่ยจากการรายงานข่าวของทางสื่อบาสที่บอกว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ชัวร์ว่าการไปลิเวอร์พูลคือสิ่งที่ดีที่สุดโซเซดัดเองก็ยื่นข้อเสนอให้ใหม่แล้วก็บอกว่าเป็นคนสำคัญนะครับสื่อในบาส แสดงความมั่นใจว่า น่าจะอยู่ต่อ ขณะเดียวกันครับสื่อใหญ่ระดับประเทศที่ส่งนักข่าวนะครับไปทำงานอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของสเปนอย่างมาร์กาก็เขียนในลักษณะเดียวกันครับโดยแสดงความคิดเห็นมุมมองต่อดีลนี้บอกว่า อังกฤษมองว่าน่าจะตกลงกันได้แต่ทางมาร์กาของเรามองว่า ทุกอย่างยังยากอยู่ครับยังยากอยู่ เอาละนี่ก็คืออัปเดตความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับดีลต่างๆโดยเฉพาะดีลของมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่แฟนลิเวอร์พูลนั้นตามกันอยู่ครับทางฝั่งสเปนยังมองว่าโอกาสที่จะย้ายมีไม่มากครับ